หากพูดถึงสกิล trivela หรือลูกไซก้อย ชื่อของริคาโด คอเรสมาเจ้าพ่อไซก้อยในตำนานแห่งทัพโปรตุเกสอาจเป็นนักเตะคนแรกๆที่ผุดขึ้นมาในความคิดแฟนบอล หากแต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีใครบางคน หยิบตำราลูกจ่ายไซก้อยขึ้นมาปัดฝุ่นอีกครั้ง แถมยังทำได้ร้ายกาจโคตรอันตรายต่อทีมคู่แข่ง ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงลามีนยามาล ดาวรุ่งซูเปอร์สตาร์แห่งบาร์เซโลนาที่ลาลิก้าผ่านมาไม่ถึงครึ่งทาง แต่น้องมันโชว์สกิล trivela จ่ายไซก้อยให้แฟนบอลได้เห็นบ่อยมากๆสำหรับยามาลฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงเล่นทุกรายการ สิบแปด นัด ซัดไป หก ประตูจ่ายอีก สิบ แอสซิสต์ประเด็นคือ สาม จาก สิบ ที่ว่าดันเป็นลูกจ่ายไซก้อยสวยๆ สาดบอลโค้งๆ อ้อมแผงแนวรับคู่แข่ง ให้เพื่อนหลุดเข้าไปจบสกอร์อย่างกับวิถีกระสุนหนังวอนเต็ด เริ่มจากเกมกับบียาเรอัลจ่ายให้ราฟินญาเมื่อ สอง เดือนก่อน ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาแอสซิสต์ให้ดานี่โอโม ยิงจ่อๆแมตช์เอสปันยอน กระทั่งเกมล่าสุดกับมายอร์กา ยามาลก็แทงให้ราฟินญาหลุดเข้าไปเข้าฮอสโล่งๆอีกครั้ง อันที่จริงอีก play กับลูกยิงของเดยอง ก็เริ่มต้นมาจากจังหวะยามาลใช้เทคนิคจ่ายบอลด้วยข้างเท้าด้านนอก จนนำมาสู่ประตู สี่หนึ่ง นี่แหละ เท่ากับว่าช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา ลามีนยามาลเล่นงานคู่แข่งด้วยลูกไซก้อยบ่อยมากๆ บ่อยจนแทบจะกลายเป็น signature เครื่องหมายการค้าของเจ้าตัวไปแล้วครับ ประเด็นคือน้องมันไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อนะ แต่ทุกครั้งที่ยามาลกด ulti หยิบสกิล trivela ออกมาใช้ นี่สร้างโอกาสหวังผลได้เสีย ถึงขั้นชี้ขาดทำประตูให้ทีมได้ตลอด โดยหลังเกมกับมายอร์กาเมื่อคืน ยามาลให้สัมภาษณ์นักข่าวถึงลูกจ่ายไซก้อยแบบติดตลก ว่าผมแค่กดปุ่ม แอล สอง เหมือนในเกมฟีฟ่าน่ะ ผมใช้สกิลนี้บ่อยๆ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างดีทีเดียว ดังนั้นผมจะใช้มันต่อ อีกอย่างผม happy กับราฟินญานะ เราเข้าขารู้ใจกัน เขารู้ว่าหากพาตัวเองไปอยู่ตรงจุดนั้น ผมจะพยายามสร้างเกมด้วยลูกจ่ายแบบนี้ให้เสมอ ประโยคที่ว่าแค่กด แอล สอง เหมือนในเกมฟีฟ่าน้องมันก็พูดเหมือนง่าย ทั้งที่ลูกแบบนี้น้ำหนักต้องเป๊ะ ทิศทางต้องได้ แต่ยามาลทำได้ perfect ราวกับกดรีโมท คือดูยังไงก็ฝึกมาเยอะซ้อมมาหนัก จนพูดได้เต็มปากว่าน้องมันสำเร็จวิชาลูกไซก้อยไปอีกหลักสูตรละ เอาล่ะ เล่าในมุมลามีนยามาลเราอาจเห็นแค่มุมคนจ่ายฝั่งเดียว เพราะงั้นตัดสลับไปฝั่งคู่แข่ง โดยเฉพาะบรรดาผู้เล่นฟูลแบ็กที่ต้องเผชิญหน้ากับยามาลตลอดทั้งเกม กล่าวคือปกติแค่รับมือดาวรุ่งอันดับหนึ่งของโลก เล่นได้ดีทั้งสองเท้าก็ว่างานหินแล้ว นี่คู่แข่งยังอัพสกิล trivela หนึ่งในเทคนิคที่เดาทางลำบากและไม่ได้เจอกันบ่อยๆ แถมไม่รู้จะงัดออกมาใช้ตอนไหนนี่ยิ่งป้องกันรับมือได้ยากสุดๆครับ นึกภาพดวลหนึ่งหนึ่งคอยระวังปีกบาซ่าเลี้ยงบอลแถวริมเส้นอยู่ดีๆ จู่ๆยามาลจัดการปาดไซก้อยด้วยข้างเท้าด้านนอก บอลโค้งอ้อมแนวรับหลุดกับดักล้ำหน้ายกแผง รู้ตัวอีกทีหันไปมองตามหลัง ทีมของคุณอาจเสียท่าโดนราฟินญาโฉบเข้ามาปิดจ็อบกระซวกตาข่ายแล้วก็ได้ อย่างเกมเมื่อคืนถ้าสังเกตหลังโดนเล่นงานลูกแรก นักเตะมายอร์กาก็พยายามปิด พยายามคุมพื้นที่โดยส่งผู้เล่นสองคนมาจับตายามาลแล้วนะ แต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็ยังโดนปีกบาซ่าจ่ายไซก้อย สร้างโอกาสให้เพื่อนเข้าไปยิงประตูอยู่ดีครับ เมื่อทำบ่อยแถมทำแล้วได้ผล เชื่อว่าหลังจากนี้ทีมคู่แข่งต้องวางแผนรับมือสกิลเทรเวล่าของยามาลแน่ๆ แต่ถึงอย่างนั้นตัวยามาลเองก็คงยกระดับ up level มาเอาชนะฝั่งตรงข้ามขึ้นไปอีก ยิ่งวัดจากตัวเลขสถิติ ลามีนยามาลดูจะเป็นปีกสายจ่ายสายแอสซิสต์มากกว่าจะเลือกเดินเป็นปีกจอมถล่มประตูสมัยใหม่ ก็ยิ่งน่าสนใจว่าเด็กคนนี้จะคิดค้นเทคนิคสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม รวมถึงลูกจ่ายแปลกใหม่ให้แฟนบอลและคู่แข่งคาดไม่ถึงอีกเมื่อไหร่ครับ และทั้งหมดคือลูกจ่ายไซก้อยโคตรร้าย สกิลอันตรายของลามีนยามาล